วันนี้มาโชว์ชุดที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวนี้นะเป็นเสื้อบลาส์แขนยาวนะคะ แล้วก็มีขน แบบนี้นะคะ ตัวนี้ผ้าเขาจะแบบเป็นเหมือนผ้าบางๆหน่อยนะคะ เป็นชีฟองค่ะ แล้วส่วนตัวนี้นะคะ เป็นผ้าตาข่ายค่ะ เป็นผ้าตาข่ายแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งตัดได้ทุกสีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สั่งตัดได้ทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีสีนีออนที่ลูกค้าสั่งมาสองตัวด้วยกัน แต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูหนึ่งตัวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าเลื่อมค่ะ ผ้าเลื่อมแล้วก็ด้านล่างตกแต่งขนนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้นางแบบใส่ถ่ายเนาะ แต่แต่จะมาโชว์ให้ดูเนื้องานจริงๆ สินค้าของเราก็จะแบบมีซับในด้วยนะคะ เรียบร้อยมากค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตนะคะ เป็นแบบแขนสั้นค่ะ อันนี้เนาะ แบบนี้นะคะ สั่งได้ทั้งแขนยาวแขนสั้นค่ะ และตัวนี้ออกมาเมื่อวานนะคะ เป็นเดรสทำด้วยผ้าไหมไทยค่ะ แล้วก็เมื่อคืนเพิ่งลงสินค้าบน Etsy ไปนะคะ เดี๋ยวรอดู feedback ว่าจะมีออเดอร์มาเมื่อไหร่นะคะเนี่ย เป็นงานดอกไม้ มีใบไม้ สีแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ